ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ หลายปีมาก่อน ตรงนี้เป็นสุสานเก่าที่มาแต่โบร่ำโบราณ และมีป่าช้าที่เก่าแก่ ที่อยู่ใกล้ๆ สุสาน
เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาก็ได้เดินทางไปที่สุสานเก่า ใช่ตรงนี้ไหม
ใช่ ใช่ ตรงนี้แหละลุง
เอ็งจะมาทำไมวะสุสานเก่า คือพวกเราจะมาพักอยู่นี่ครับลุง เราจะมาล่าท้าผีอยู่นี่ครับลุง แต่ป่าช้านั้นมันเป็นป่าช้าอาถรรพ์นะ เป็น
พูดยังไม่ทันขาดคำ เขาก็ได้เดินเข้าไปในบ้านร้างที่นั่น เราจะมาจริงๆ เหรอวะ ไหนๆ ก็มาแล้ว ไป เข้าไปในบ้านร้างกันเถอะ ถ้าพวกแกมาที่นี่ พวกแกต้องตาย เสียงหัวเราะก็ดังสนั่นลั่นป่า แต่พวกเขาก็ไม่ได้ยินเสียงนั้นเลย ข้างในบ้านนั้น มีแต่กระดูกบรรพบุรุษที่ตายมาหลายนับพันปี ตอนนี้เขามาล่าท้าผีที่นั่น แต่บรรพบุรุษเขาไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร และเรื่องราวนี้ก็จบลง โดยไม่มีใครรู้สาเหตุ ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่อง เรื่องอะไรก็ไม่รู้สาเหตุด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกฤษกร สุภโคด้วยนะครับ และวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ